สื่อต่างชาติชูภาพจุดพลุที่วัดไทย แนะนำส่งท้ายปีที่ประเทศไทย แต่เขมรโต้วัดเขมรก็เหมาะสม กราบสวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกคนนะครับ มาพบกับช่องสะท้อนไทย ช่องที่จะมาเล่ามุมมองของชาวต่างชาติ ว่าพวกเขามีความคิดเห็นยังไงกับประเทศไทยในมุมมองต่างๆ สื่อต่างชาติชูภาพจุดพลุที่วัดไทย แนะนำส่งท้ายปีที่ประเทศไทย แต่เขมรโต้วัดเขมรก็เหมาะสม โดยเพจอาเซียนนะครับได้โพสต์ถึงสำนักข่าว CNN ที่เลือกภาพวัดอรุณเป็นภาพปกในการถ่ายทอดการเคาน์ดาวน์ซึ่งเพจอาเซียนก็บรรยายเพิ่มเติมนะครับว่า Amazing Thailand เคาน์ดาวน์ 2024 ในกรุงเทพประเทศไทย พบกับแสง สี เสียง ศิลปะ เพลง พลุ ดอกไม้ไฟ และการแสดงออเคสตราสำหรับเคาน์ดาวน์ปีใหม่ 2567 โดยงาน Amazing Thailand Countdown 2024 ในวันที่ 31 ธันวาคม 2566 ณ ริมแม่น้ำเจ้าพระยา อยู่ภายใต้แนวคิดความวิจิตรการตาของแสงแรกแห่งอรุณรุ่งของกรุงสยาม ที่จะส่งมอบความสุขให้กับทุกคนในปีใหม่ 2567 ซึ่งกิจกรรมภายในงานได้แก่ การแสดงวัฒนธรรมไทย การแสดงดนตรีร่วมสมัย การแสดงดนตรีออเคสตรา และการแสดงโขน โดยมีชาวกัมพูชาบางคนนะครับได้เข้ามาโต้แย้งเกี่ยวกับประเด็นนี้ว่า ที่สื่อ CNN เลือกวัดอรุณในการเป็นปกสำหรับการถ่ายทอดสดกิจกรรมเคาน์ดาวน์โดยได้บอกว่า วัดหินโบราณแห่งอังกอร์ก็ควรเป็นสถานที่ที่เหมาะสมสำหรับการฉลองปีใหม่เช่นเดียวกัน เนื่องจากที่นี่เป็นหนึ่งในแหล่งโบราณคดีที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลก ฉันเชื่อว่าสามารถดึงดูดนักท่องเที่ยวได้เป็นจำนวนมาก และฉันก็คิดว่า CNN จะเลือกนครวัดในปีต่อๆไป โดยชาวต่างชาติหลายคนนะครับ ก็ตั้งหน้าตั้งตารอถึงงานฉลองปีใหม่ในประเทศไทยในวันนี้ ซึ่งชาวต่างชาติต่างเลือกเมืองไทยเป็นสถานที่เขาดาวน์ที่พวกเขาเลือกมามากที่สุดในภูมิภาคนี้ ซึ่งประเทศไทยมีกิจกรรมเขาดาวน์หลากหลายสถานที่ที่น่าสนใจ อาทิเช่น ไอคอนสยาม สยามพารากอน และตามจังหวัดท่องเที่ยวต่างๆ เช่น ภูเก็ตและเชียงใหม่ โดยในประเด็นนี้นะครับ ได้มีผู้คนจำนวนมากเข้ามาแสดงความคิดเห็นในประเด็นนี้ โดยวันนี้นะครับเราจะมาฟังความคิดเห็นของคนที่เข้ามาแสดงความคิดเห็นต่อเรื่องนี้นะครับ ว่าพวกเขามีความคิดเห็นกันยังไง โดยความคิดเห็นแรกนะครับกล่าวว่า ปีหน้ารอดูละกัน จุดพลุหน้าปราสาทนครวัด แล้วก็มีคนมาตอบใต้โพสต์นี้นะครับว่า มีชัวร์ประเทศไทยมีอะไรเขมรก็ต้องทำตาม แล้วก็มีคนมาตอบเพิ่มอีกนะครับว่า จุดพลุฉลองปราสาทนครวัด ถูกปลดออกจากลิสต์ของยูเนสโก ความคิดเห็นต่อมานะครับกล่าวว่า ยินดีต้อนรับสู่ประเทศที่ดีที่สุดของผู้คนและวัฒนธรรมที่ดีที่สุดที่เป็นเอกลักษณ์ ภูมิใจที่ได้เป็นสยามหรือประเทศไทย ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า วัดหินโบราณแห่งอังกอร์ก็ควรเป็นสถานที่ที่เหมาะสมสำหรับการฉลองปีใหม่เช่นเดียวกัน เนื่องจากที่นี่เป็นหนึ่งในแหล่งโบราณคดีที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลก ฉันเชื่อว่าสามารถดึงดูดนักท่องเที่ยวได้จำนวนมาก ฉันคิดว่า CNN จะเลือกนครวัดในปีต่อๆไป ความคิดเห็นต่อมานะครับกล่าวว่า ขอขอบคุณ CNN ที่เลือกวัดอรุณเป็นทับหน้าในการแพร่ภาพพลุดอกไม้ไฟเฉลิมฉลองการนับถอยหลังวันปีใหม่ 2024 ในทั่วโลก ซึ่งมันจะทำให้โลกรู้จักความงดงามและความยิ่งใหญ่ของวัฒนธรรมไทยมากขึ้น ความคิดเห็นต่อมานะครับกล่าวว่า สุดยอดไทยแลนด์ยินดีต้อนรับนักท่องเที่ยวจากทั่วโลก และเพื่อนบ้านที่ชื่นชอบการท่องเที่ยวไทย คุณจะไม่ผิดหวังอย่างแน่นอน ขอให้สนุกและมีความสุขจากการมาเยือนเมืองไทย ความคิดเห็นต่อมานะครับกล่าวว่า แม้แต่ในกรุงเทพก็มีทางเลือกมากมายสำหรับการฉลองปีใหม่ และมีตัวเลือกมากมายจนตัดสินใจไม่ถูกว่าฉันควรไปที่ไหนดี ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า ความหมายของวัดอรุณคือวัดอรุณที่เหมาะกับการต้อนรับเช้าวันที่1ของปีใหม่ ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า สวยงามมาก ยินดีต้อนรับสู่ประเทศไทย ความคิดเห็นต่อมานะครับกล่าวว่า ประเทศฝั่งตะวันออกของประเทศไทย ไม่มีเงินซื้อพลุมาจุดแบบประเทศไทย ทั้งที่ใจอยากจะเลียนแบบไทยใจจะขาด ต้องรอเงินกู้อนุมัติ ถึงจะมีเงินซื้อพลุ ตอนนี้ทำได้แค่สลักกำแพงไปก่อน เอาไว้เคลมว่าเมื่อ 1,000 ปีก่อน พวกฉันคือต้นฉบับทุกเทศกาล จุดพลุพวกสยามก็ขโมยจากพวกฉันไป ความคิดเห็นต่อมานะครับกล่าวว่า หวังว่าพิธีกรภายในงานจะใส่ชุดไทย ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า ฉันรักประเทศไทย ความคิดเห็นต่อมานะครับกล่าวว่า น่าเศร้าที่ประเทศของฉันควรจะเต็มไปด้วยสีสัน แต่เนื่องจากปัญหาทางการเมืองและเชื้อชาติ ทุกอย่างหายไปหมด ยินดีด้วยกับประเทศไทยจากมาเลเซีย ความคิดเห็นต่อมานะครับกล่าวว่า ปีนี้เขมรแกะสลักพลุที่กำแพงนครวัดไม่ทัน CNN เลยไม่เลือก ความคิดเห็นต่อมานะครับกล่าวว่า กัมพูชาเป็นต้นกำเนิดของวัดไทย คุณสามารถดูเรื่องราวได้ที่กำแพงหินในนครวัด ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า ยินดีต้อนรับสู่การนับถอยหลังในประเทศไทย หวังว่าจะก้าวเข้าสู่ปี 2024 ไปด้วยกันอย่างมีความสุข ความคิดเห็นต่อมานะครับกล่าวว่า ประเทศไทยสวยงามมากจากเวียดนาม ความคิดเห็นต่อมานะครับกล่าวว่า CNN จะโดนคนป่าจากเขมรไปก่อกวนอีกไหมนะ มารอลุ้นกัน ความคิดเห็นต่อมานะครับกล่าวว่า พวกสยามจ่ายเงินให้ CNN เท่าไหร่ แล้วก็มีคนมาตอบใต้โพสต์นี้นะครับว่า คุณคิดว่าระดับ CNN จะรับเงินสำหรับอะไรแบบนี้ไหม อย่าอวดโง่ แล้วก็มีคนมาตอบใต้โพสต์นี้นะครับว่า ไทยถูกจัดอันดับเป็นประเทศที่มีอิทธิพลทางวัฒนธรรมอันดับต้นๆของโลก และอันดับหนึ่งในอาเซียน กรุงเทพก็เป็นเมืองหลวงที่มีผู้คนมาเยี่ยมเยือนมากที่สุดในโลกหลายปีติดต่อกัน ไทยจึงเป็นจุดศูนย์กลางของผู้คนทั่วโลก ไม่แปลกใจที่ CNN จะเลือกไทยเพื่อถ่ายทอดสดออกไปให้ทั่วโลกได้เห็น เขมรเป็นได้แค่เงาของประเทศไทย ไทยช่วยเหลือทุกด้าน สอนทุกอย่างอย่างเต็มที่ แต่ก็คอยแว้งกัดไทยตลอด และความคิดเห็นสุดท้ายนะครับกล่าวว่า สถานที่ในประเทศไทยมีสถานที่ฉลองปีใหม่ที่น่าสนใจหลากหลายมาก นี่ก็คือคอมเมนต์บางส่วนที่แอดได้หยิบยกขึ้นมาเล่าให้เพื่อนๆฟังกันนะครับ โดยความคิดเห็นส่วนใหญ่นะครับ ต่างก็บอกว่า สถานที่ในประเทศไทยมีความสวยงามอยู่หลายสถานที่ จนเลือกไม่ถูกว่าจะไปเขาน์ดาวน์ที่สถานที่ไหนของประเทศไทย และไม่ใช่เรื่องเกินจริงที่วัดของไทยถูกเลือกให้เป็นปกในการเขาน์ดาวน์ในปีนี้ เพราะไทยมีสถานที่ที่สวยงามเป็นจำนวนมาก และเพื่อนๆคนไหนชอบคลิปวิดีโอนี้อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับ เพื่อนๆมีความคิดเห็นประการใดก็สามารถแสดงความคิดเห็นใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ สุดท้ายนี้สะท้อนไทยขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ แอดจะมาสะท้อนความคิดเห็นของชาวต่างชาติในทุกๆด้านให้ฟังใหม่ สำหรับวันนี้สะท้อนไทยขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ